กองสลากพลัสแตกอีก 9 ใบ 54 ล้านบาท เศรษฐีใหม่เพิ่มอีก 2 คน กองสลากพลัสแตกอีกแล้ว หลังจากที่นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตผู้บริหารแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์กองสลากพลัส ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook รายงานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 ซึ่งทำเป็นประจำอยู่แล้วทุกงวด โดยวันนี้รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 812 519 มีผู้ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสถึง 2 คนด้วยกันจำนวน 9 ใบ รวมเป็นเงิน 54 ล้านบาท โดยนายพันธวัฒน์โทรศัพท์หาผู้โชคดีขณะไลฟ์สด รายแรกคือคุณต้นอยู่ที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ถูกรางวัล 3 ใบ เป็นเงิน 18 ล้านบาท และอีกคนคือคุณหยาดพิรุณ อยู่ที่กรุงเทพ ถูกรางวัล 6 ใบ รวม 36 ล้านบาท ขณะเดียวกันประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เผยว่าสลากดิจิทัลแตกอีก 102 ล้าน ซึ่งเศรษฐีใหม่ก็รับทรัพย์ก้อนโต ถูกเต็มๆคนเดียวถึง 10 ใบ รวยเละ 60 ล้าน ผู้สื่อข่าวยังรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าภายหลังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2566 ไปแล้ว โดยรางวัลที่ 1 นั่นคือ 812 519 โดยนายลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพากร ในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เปิดเผยว่าสลากดิจิทัลงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 โดยรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 812 519 ปรากฏว่ามีจำนวนใบที่ถูกรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 17 ใบ รวมเป็นเงิน 102 ล้านบาท ทั้งนี้เป็นผู้ที่ถูก 1 ใบจำนวน 2 คน รับ 6 ล้านบาท ถูก 5 ใบจำนวน 1 คน รับไป 30 ล้านบาท ถูก 10 ใบจำนวน 1 คน รับไปเต็มๆ 60 ล้านบาท